มีความจำเป็นไหมที่จะต้องป้อนน้ำเด็กในช่วง 6 เดือนแรกเกิด ตอบตรงนี้เลยค่ะว่าไม่ได้จำเป็นเลยนะคะ น้ำเนี่ยอยู่ในนมนะคะ ไม่ว่าจะนมแม่หรือว่านมผสม เพราะว่าในนมแม่มีน้ำเป็นส่วนประกอบมากกว่า 70% กันเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นถ้าลูกกินนมแม่ 100% ไม่จำเป็นเลยนะคะ ที่จะต้องตามด้วยน้ำ เพราะถ้าบางคนเป็นไง ให้ลูกกินน้ำเยอะมากจนเกินไปเด็กก็อิ่มน้ำเด็กก็มีการท้องอืดนะทำให้เด็กกินนมได้น้อยลง เพราะฉะนั้น ไม่ต้องป้อนน้ำตามถ้าเด็กที่กินนมแม่สำหรับเด็กที่มีกินนมผสมร่วมด้วยนะคะ ว่ามีความจำเป็นต้องป้อนน้ำไหมเพราะเด็กบางคนเป็นไงคะลิ้นเป็นฝ้าขาว อันนี้แล้วแต่คุณแม่นะคะ ว่าคุณแม่จะป้อนน้ำหรือไม่ป้อนหลังจากที่ลูกกินนมผสมก็ได้ ถ้าจะป้อนนะคะ อย่าให้กินเยอะจนเกินไป กินแค่นิดหน่อย กินแค่พอล้างปากก็พอ เน้นนะคะว่าแค่นิดหน่อยพอแค่ล้างปาก หรือเราจะไม่ให้ลูกกินน้ำตามนมผสมก็ได้ อันนี้แล้วแต่คุณแม่จะสะดวก ถ้ากลัวลูกลิ้นเป็นฝ้าขาวนะคะ ก็ให้ดูแลเช็ดทำความสะอาดหลังจากลูกกินนมนะหรือว่าช่วงเช้าช่วงเย็นก่อนนอนนะคะ หรือถ้ากินนมผสมก็อาจจะ 2 ชั่วโมงผ่านไปแล้ว มาเช็ดทำความสะอาดปากของลูกก็ได้ ลูกจะได้ไม่ลิ้นเป็นฝ้าขาวเกิดขึ้น ไม่ได้เป็นเชื้อราเกิดขึ้น แต่ถ้ากินนมแม่นะคะ ลูกมีลิ้นเป็นฝ้าขาวเกิดขึ้น ก็ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลนะว่าจะเกิดเชื้อราไหมเพราะลิ้นฝ้าขาวที่เด็กกินนมแม่ 100%นั่นคืออาจจะมีภูมิต้านทานนะคะ ที่อยู่ในปากของลูก ไม่จำเป็นต้องเช็ดหลังจากกินนม อาจจะแค่ดูแลภายในช่องปากเหมือนดูแลฟันเหมือนแปรงฟันเนี่ยค่ะ เช้าเย็นหรือว่าเช้าก่อนนอนก็เพียงพอแล้วนะเพราะฉะนั้นการที่เราจะให้ลูกดื่มน้ำนะในช่วง 6 เดือนแรกเกิดไม่ได้จำเป็นแต่อย่างใด แต่ถ้าหากลูก 6 เดือนขึ้นไปแล้ว เริ่มรับประทานอาหารเสริมแล้ว อันนี้เราสามารถให้ลูกจิบน้ำได้บ่อยๆ จิบน้ำได้เรื่อยๆ นั่นเองค่ะ